สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่จุกมักจกนะครับ แล้วก็หจก.เอกทรงพลการโยธานะครับ วันนี้ซอย 13 นะครับ ในส่วนของ องค์การบริหารส่วนตำบล โนนดินแดงนะครับ ซอย 13 ถนนลูกรังเทลูกรังเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ก็ได้เอา เจ้าเกรดเดอร์มอเตอร์เกรดนะครับ แล้วก็รถบดนะครับ มา ไล่ระดับแล้วก็บดอัดอีกทีนะครับ เพื่อที่จะได้ส่งงานนะครับ ซอย 13 ซอยสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ไล่เกรดนะครับ เจ้าเกรดเดอร์ตัวนี้นะครับก็เป็นเจ้า มิตซูบิชินะครับ MG 350นะครับ เป็นมอเตอร์เกรดขนาดกลาง นะครับ ความกว้างของใบมีดก็อยู่ที่ประมาณ3เมตร71เซนนะครับ เป็นมอเตอร์เกรดขนาดกลางนะครับ ขับเคลื่อนด้วย เครื่องยนต์ มิตซูบิชิ 6D14 นะครับ ให้กำลังม้าที่ 135 แรงม้า นะครับ รถบดมาแล้วครับ ไปจม ฝั่งทาง ไร่มัน สำปะหลังฝั่งทางนู้นนะเพิ่งขึ้นได้นะครับ รถบดเรานี่หน้าตาคลาสสิกมาก นะครับ เป็นรถบดล้อยางนะครับ control โดยหัวหน้าแกะนะครับ <laughs> คุมหน้าคุมตามาเลย นะครับ เส้นทางนี้ก็ นะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนดินแดงนะครับ ของท่าน นายกอ่อนจิตคงนะครับ ก็ถือว่าหลายเส้นหลายสายหลายซอยเลยทีเดียวนะครับที่ ท่านได้ จัดสรรงบประมาณมา บำรุงซ่อมแซมนะครับ แทบทุกซอยเลยนะครับ ในส่วน ของ เทศบาลตำบลโนนดินแดงนะครับ ถนนเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นซอยแรก นะครับของวันนี้เส้นแรกของวันนี้ นะครับ เราเสร็จเส้นนี้แล้วก็จะเข้าไปต่อที่ซอย 11 นะครับ โอเคครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ